ท่านผู้ชมทั้งหลายด้วยนะครับนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะ ก็ผมอยากบอกคำเดียวว่า วันนี้เราได้มาเล่นเกมนี้แล้ว ก็นะเป็นเกมที่เพื่อนผมสองคนมันนัดกันมาเล่นแต่ผมไม่ได้เข้าไปตอนนั้นเพิ่งมาเห็นแล้วก็ไปหาเล่นเกมอื่นก่อนแล้วมันออกไปผมก็เข้าต่อเลยไม่ว่าทำไม ก็อยากเล่นพอดี <laughs> ก็อยากเล่นพอดีก็เลยมาเล่น แล้วก็เดี๋ยวผม จะอันนี้ ตัวที่ผมได้แบบพวกนี้ผมไม่ได้มาจากการสุ่มนะ ผมได้มาจากการทำ quest เนี่ย quest ตรงนี้ อย่างเช่นตัวเนี้ยตัวนี้ผมได้ ไอตัว เนี้ย ตัวนี้ซึ่งมันเป็นตัว นี่ ผมได้มาจากการทำ quest นะ ซึ่งผมได้มาจากการทำ quest นั่นแหละคือหลักๆเลยผมทำ quest เพื่อจะได้ พวกนี้มาเหมือนกัน บางอันมันก็ต้องวิ่งไปทำ quest บางอันก็ต้อง บางอย่างผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นอะไรผมได้ทำการซื้อไปแล้วผมอาจจะใส่ไว้อันนี้ แล้วก็คือซื้อไป ผมมีอะไรอย่างแล้วเราจะเปิดสุ่มกันเลยแล้วกัน คือบางวันผมก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็มานั่งสุ่มอยู่เนี่ยทั้งวันทั้งคืน <laughs> ก็นะ มีอยู่อย่างเนี้ยผมทำได้อะ คือ เกมนี้ช่วงนี้ผมติดเกมนี่งอมแงมมากเลยติดยังไงก็ไม่รู้ติดจนตายเลยบอกเลย ติดเกมนี้แบบงอมแงมมาก จนเกือบจะไม่เอาการเอางานเราเลยมาเล่นเกมนี้สุ่มหาตัวดี แต่ก็ยังมีทำ คลิปลงอยู่ ก็ยังมีทำคลิปลงช่องอยู่นะ ก็จะเป็นพวกถ่ายบรรยากาศหรือคลาสเกมอะไรพวกนี้ ก็นั่นแหละเดี๋ยวได้เห็น นี่ผมก็ยังจะไม่รู้ว่าผมจะสามารถสุ่มได้ตัวนี้กี่โมง ซึ่งเดี๋ยวผมจะนั่งรอก่อนในระหว่างนี้ถ้าเกิดผมได้เดี๋ยวผมจะพามาดูแล้วกัน แต่ผมก็ไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่าผมต้อง AFK นะ ก็รอเป็นนานๆเลยหยอดเกมเลย เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะให้ดูว่าเกมนี้มันชื่อเกมอะไร จริงๆมันไม่ใช่ เกมมัน เดี๋ยวสคริปต์ไปก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้นะผม เพิ่งไปเห็นในช่องเก็บของผมมันเป็นตัว นะ <laughs> คือมาประมาณนี้เห็นเนี่ยแหละ คือผมไม่รู้ว่าผมสุ่มได้ตอนไหนตอนที่ผม AFK อยู่มันก็ ค่อนข้างนานแล้ว ผมไม่รู้สุ่มได้ตอนไหนนะ ซึ่งตอนนี้ ก็ ใช่ผมนะเพิ่ง6 โมงเอง คือโมงเองก็ตอนนี้ผมก็รอไกลแล้ว แล้วก็ตัวนี้โอ้อันนี้ตัวปกติที่ผมยังไม่สุ่มตัวนี้ผมได้แล้ว ส่วนตัวนี้ผมได้2,000ส่วนผมก็ตัวนี้ผมจำไม่ได้ผมได้ตอนไหนแต่ผมว่าเป็นตัวอื่นที่ ซึ่งไม่รู้ว่ามันหรือเปล่า skip เลย ในเมื่อหมดแล้วตอนนี้ผมยังไม่ค่อยได้ตัวดีอะไรสักเท่าไหร่นอกจากตัว สองตัวที่ผมให้ดูไปที่ผมไม่รู้ว่ามันมาได้ตอนไหนส่วนอันนี้ตัวปกติผมนะ ไม่ต้องแปลกใจว่านะผมสุ่มแล้วมัน ผมเปิดสุ่มค้างไว้เนี่ยตรงด้านบนหัวผมเปิดสุ่มค้างไว้ แล้วก็ในเมื่อผมยังไม่ได้สักทีผมเลยจะเปิดไปช่องนี้เดี๋ยวโดบยา2 ขีดสัก หลายปอนด์ มันจะช่วยเพิ่มโชคผม ประมาณ 50% ได้ 100% โอ้นะแค่ 50% เริ่มสุ่มปั๊บมันก็มาแล้วนะ กี่บตาฝาดไปแล้ว เมื่อกี้เหมือนผมได้ตัวนะแต่ว่าเกมเนี้ยมันทดสอบผมเข้าไปมัน แล้วผมไม่รู้คือบั๊กเลยนะถ้าเกิดใครรู้ก็อย่าลืมแจ้งเจ้าของเกมด้วยว่าใครมาแก้บั๊กหน่อย เพราะว่าในช่องของผมเนี่ยหรือไม่คนอื่นอาจจะไม่เป็นแต่ผมอาจจะเป็นผมก็ไม่รู้ผมนะแต่ โหมดมันเป็นบั๊กผมไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งผมก็จะนั่งสุ่มเรื่อยๆจนกว่าเวลาตรงนี้จะหมดแล้วกันนะเพราะว่าเผื่อมันจะได้ แบบตัวดีๆอะไรเงี้ยแล้วก็ด้านข้างตรงที่ผมกำลังนั่งสุ่มตรงนี้ ตรงนั้นมันจะเป็นที่ขายยา ที่ทำยาเนี่ย โอ้ ผมอาจจะทำคลิปนี้ผมจะคำแล้ว ก็ต้องรอดูว่านะ ว่าใช่หรือเปล่า มันจะมีจุดจุดหนึ่งนะที่มันเป็นห้องลับเราจะพาไปดูกันว่าห้องลับนี้มันจะเป็นห้องลับที่จุดไหนหรืออะไร แต่ก่อนอื่นผมจะขอมาดูยากับแม่ผมก่อน แล้วก็ เราจะสกิปข้ามไปตอนหาห้องลับกันเลยแล้วกันนะ แบบ ซึ่งห้องลับนี้ผมน่าอาจจะมีบางคนรู้แล้วว่ามันต้องไปหาที่ไหนแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะผมเลยจะสอนว่าต้องไปหาที่ไหนผมเล่นเกมนี้มาตั้งแต่ตอนรหัสเก่าผมยังไม่หลุดแล้วก็หายไป ใช่อันนี้จริงๆรหัสเก่าผมมันจะเป็นหน้าใจเกเรแบบหนึ่งครับผมแต่ว่าอันนี้ผมเป็นอีกแบบหนึ่ง แบบหน้าหนึ่งอีกแบบหนึ่งมันจะไม่ใช่หน้าอย่างนี้ แต่ผมจะพาไปหาแต่ว่าก่อนอื่นผมจะพาไปหา นั่นคือมาบนนี้ก่อน อ๋อผมจะพาอ้อมไปมันอยู่อีกด้านหนึ่งของแมปนะเดี๋ยวต้องรีบวิ่ง เห็นแล้วรู้สึกท้อใจนิดๆนะแต่ก็ จะถือว่าเขาไม่ได้รังเกียจแล้วแล้วกัน เห็นแล้วท้อใจเวรกรรม นี่อันนี้คือสองห้องลับบ้างก็จะรู้แล้วแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ผมนะว่ามันอยู่ เข้าไปเลย เงา ใส่มีมา มันจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้เลยมันเป็นห้องสมุดโบราณหรือสักอย่างหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็แบบ เป็นเก้าอี้ที่เหมือนมียาอยู่ประมาณ3สีแต่มันก็เก็บไม่ได้อยู่ดีเพราะมันเป็นแค่พ็อปของเจ้าของเกมอะนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ถึงจะพ็อปหรืออะไรยังไงก็ จะแต่ของเกมเขา เอานะเมื่อเป็นแค่พ็อปแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก ไปกลับไปที่เดิมมาเลย แต่ว่าจะไปหานั่งส่งต่อเพราะฉะนั้นก็ เราก็ไปยาวๆเพราะคลิปนี้อาจจะยาวเกิน10 นาทีก็เป็นไปได้ปะเนี่ย ก็มันจะมีไอ้ห้องอย่างนี้นะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปยังไงนะ ไอ้ห้องนี้ผมไม่รู้เข้าไปยังไงเพราะ เข้ายังไงก็ไม่รู้เหมือนนะแล้วแต่เข้ายังไงก็แล้วแต่เลยผมก็ไม่รู้เหมือนนะแต่ใครรู้ก็มาบอกผมด้วย แล้วก็ ปอกแขนก่อนปอกแขนนี่ผมใส่อยู่ที่เป็นปอกแขนหาเงินนะ ยังไม่ใช่ปอกแขนโชคนะถ้าเกิดอยากปอกแขนโชคจริงๆเดี๋ยวผมจะเอาปอกแขนไฟมาใส่แล้วกัน มันเพิ่มโชคประมาณ400กว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า400อะไร อันนี้ปกติเวลาเป็นตัวปกติถ้าเกิดเป็นตัวไม่ปกติมันจะมีสลาแมนเดอร์พร้อมดาวข้างล่างนะสกิลตัวปกติเป็นสลาแมนเดอร์ ก็ แต่ผมซื้อหมดแล้วนะพวกที่ผมได้แต่ว่าในบางอันผมไม่ได้ ก็รู้ดีว่าทำไมผมไม่ได้ อันนี้เป็นอันนี้มันจะเพิ่มโชคประมาณ200% ซึ่งผม ไม่รู้ว่า200%นี่คือมันต้องเพิ่มโชคยังไง มันจะเป็นสกินไฟสีแดงๆมาเลยซึ่งผมก็ไม่รู้นะ ผมจะวิ่งกลับแล้วในช่วงนี้ไม่ทำเหมือนกัน เงินผมโคตรเยอะเลยตอนนี้ ไม่สามารถซื้ออะไรได้แล้วยังไม่อยากซื้อ แต่บางที่ไปหาซื้อเหมือนกันเก็บลงไม้ไปก่อนจะได้ไปส่วนผสมเอายาต่อ ตอนนี้ผมมียาโคตรเยอะเลย จริงก็มีอยู่ประมาณ3อันก็ว่าเยอะแล้ว สำหรับผมยา3อันมันก็เยอะแล้ว มันก็ยังไม่ได้ตัวดีนะ จริงๆถ้าใครแบบโชคดีหน่อยก็อาจจะได้ตัวดีแต่ถ้าเกิดใครโชคร้ายหน่อยก็อาจจะเป็นเหมือนผม ได้ตัวไม่ซ้ำเดิมหรือไม่ซ้ำหน้าด้วยซ้ำอะ ซ้ำทุกตัวไม่บอกไม่ซ้ำหน้าได้ไงวะ เออ ผมได้มาตอนไหน ยังงงตัวเองเลยตอนอันนี้ได้มาตอน ผมไม่รู้แต่ อย่างไรก็ได้มาแล้ว ดูแต่ละตัวก่อน รหัสก่อนของผมนะตัวแรกผมได้คือตัวนี้นะตัวนี้เลยตัวเป็นไอ้เหมือนยมทูตอะ แล้วรหัสใหม่ที่ได้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใจ นี่ตัวเนี้ย เหมือนอะไรสักอย่าง แต่เป็นตัวที่ชอบอยู่ ชอบอยู่รหัสเก่าอีกจริงรหัสเก่าเนี่ยผมได้หลายตัวที่น้อยมาก หลายตัวที่ผมแบบโคตรแม่งแบบโชว์คิวตายนะ ก็อวด ใครไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบเลยเพราะผมว่าอวดไม่ดี ก็ในเมื่อตัวนี้เราน่าจะไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าชื่อแบบนี้ชื่ออะไร ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยผมนะชื่อแมปนี้ผมนะ ก็ถ้าเกิดใครอยากมาเล่นก็เนี่ยตามนี้เลย ใครอยากมาเล่น ก็นะ มีมากมายมี game pass ให้เลยถ้าเกิดคุณใจร้อนอะไรประมาณนี้วะนะมี game pass มีอยู่3รายการนะวะนะ ก็แล้วแต่ถ้าเกิดใครแบบอยากได้รวดเร็วนะ ก็ตอนนั้นใครอยากได้รวดเร็ว3รายการ หรือถ้าเกิดนั่นแหละ เกิดนั่นแหละคุณรู้ดี เอาเป็นว่าเราใช้เทคนิคลับที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะรับไปหรือเปล่าแต่ ลองดูหน่อยแล้วกันเผื่อได้ นี่เป็นข้อมูลข่าวสารต่างๆหมดนะเขามีสร้างอยู่แบบเดียวนะสำหรับเจ้าของ กดไปดูสุดท้ายเลยอันนี้ที่เจ้าของอยู่หรือเปล่าก็ไม่ใช่ไม่รู้นะ ก็นะ เดี๋ยวได้เห็นหมดนะ ก็สามารถเข้าไปกดได้เผื่อมันจะมีเทคนิคลับอะไรผมก็ลองกดไปดูแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ผมนะฝากกดไลค์เยอะๆผมจะกลับมาทำต่อกดติดตามผมด้วย เพื่อจะได้มีกำลังมาทำผมจะได้มีกำลังใจไปทำต่อจะว่าไป ตอนเช้ามันก็เล่นตอนนี้มันก็เล่นอีกแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ได้สิ ถ้ามึงจะเล่นขนาดนี้เพื่อนกูจะบอกมึงคำเดียวเลยนะ ขอบตาดำเป็นหมีแพนด้าไม่รู้เขาเป็นคนอเมริกาหรือคนไทยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ด้านหลังนี้ ไอ้3ชื่อที่เห็นตรงเนี้ยไทยแน่ๆแหละผมรับประกันได้ 100% เลย คลิปนี้ แชร์เยอะๆ Subscribe เยอะๆกดติดตามผมด้วย กดไลค์ด้วย ขอแค่500เดี๋ยวกลับมาทำอีก 500เดี๋ยวกลับมาอีกนะจ๊ะ ก็แค่นี้แหละบ๊ายบาย